สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับสนิท สี่สิบเก้า งวดติดต่อกันนะครับผมเป็นเลขดับสนิท สี่สิบเก้า งวดติดต่อกันสถิติตั้งต้น สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับจนถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า งวดมาดูงวดที่ ห้าสิบ นะครับมาดูงวดที่ ห้าสิบ นะครับก็คือวันที่ สิบหก พฤษภานี้นะครับผมว่าจะดับ อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะหลุดนะครับผมนะ สูตรในการคำนวณนะครับผมก็จะเป็นร้อยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่สี่ก็คือ อ่าดับสนิทนี้เป็นหลักหน่วยบนนะร้อยหนึ่งหน่วยสี่นะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับสิบหกธันวานะครับศูนย์สี่เป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับวันที่สามสิบธันวาสามเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาสิบเจ็ดมกราสามหนึ่งเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาหนึ่งกุมภาหก หกเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับวันที่สิบหกกุมภาหก หนึ่งเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกหก ศูนย์ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาหนึ่งมีนาครับผมแปด เจ็ด สิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกห้า สาม แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาสิบหกมีนาครับผมสอง หกเป็นแปดในแปดเป็นเลขดับออกสี่ สอง สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมศูนย์ หกเป็นหกในหกเป็นเลขดับออกสอง เจ็ด ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสิบหกเมษายนเจ็ด เจ็ด สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกเจ็ด แปด เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาสองพฤษภานะครับผมหนึ่ง สี่เป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกสอง เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาแล้วก็วันที่สิบหก พฤษภานะครับผมสาม เก้า สิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นงวดที่ห้าสิบนะครับคือรวมทั้งหมดสี่สิบเก้างวดมาดูวันที่สิบหกพฤษภางวดที่ห้าสิบนี้จะดับอยู่หรือเปล่านะครับผมก็เอาใจช่วยด้วยให้มันอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม